สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะครับในรีวิวหนูทดลอง Lazada ครับผมรีวิวสินค้าจาก Lazada ครับ ครั้งนี้ก็สั่งมานะครับผมก็เป็นเสื้อเสื้อสองตัวแหละนะแต่เป็นเสื้อแบบเดียวกันนะแค่คนละสีกันนั่นเอง ดูแล้วก็คล้ายๆเฉิงซ้ำนะแต่ผมไม่แน่ใจ ดูมันชัดเจนอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับผม ราคาก็ราคามันสี่ร้อยกว่าแต่ผมซื้อในวันที่ลดเหลือสามร้อยกว่า นะครับผม มีดำดำแดงกับ กับ น้ำเงินเหลือง ลองตัวไหนดีน้ำเงินเหลืองแล้วกัน ตัวดำดำแดงตัวนี้แล้วกัน อืม อืมสวยสวยโอเคประมาณนั้นนะ ก็เป็นเหมือนเหมือนเฉิงซ้ำ เหมือนเป็นเฉิงซ้ำนะเฉิงซ้ำแหละดูแล้วมันเฉิงซ้ำแหละ เฉิงซ้ำ โอเค นะครับ แกะนะครับผม ไอ้นี้ภาษาทางเหนือเรียกมาต่อมนะ ภาษากลางจะเรียกกระดุมหรือเปล่าก็ไม่รู้กระดุมต้องเป็นเม็ดนะผมไม่รู้ว่าภาษาไทยกลางเรียกอะไรนะ ทางเหนือเขาเรียกมะต่อม นะครับผมก็เฉิงซ้ำแบบนี้มันจะเป็น คือมันจะเป็น ใครไม่รู้ว่าจริงๆมันจะสองสีนะครับผม เวลาทำไมมันต้องสองสีครับเพราะว่ามันต้องสลับ แกะอันนี้ออกก่อน นะ แกะเบอร์ L ออก อืมพอดีไหม โอเค 長衫นะ係啊，呢個係長衫，冇錯啦。啊，真係好難嘅。啊。อือหือ อันนี้ชอบใช้ได้เลย นะ ใส่ตัวนี้รีวิวเลยดีไหมเนี่ย ก็ดีนะ มันก็สีดำอยู่แล้วเข้าเข้าคอนเซ็ปต์ ผมก็เป็นชอบคนชอบสีดำแล้วแล้วก็เสื้อมันก็ดำก็โอเค ข้อดีของเฉิงซามนะครับแต่แต่แต่ผมยังไม่อยากไอ้นั่นตอนนี้ นะครับคือคือเฉิงซามมันก็จะสองสี ตัวเนี้ย เราพับแขนขึ้นมานะครับ เป็นแขนเสื้อเราก็จะได้แขนเสื้อสีแดง ซึ่งนะครับเสื้อแบบนี้มันจะใส่ได้สองด้านนะครับผมเราสามารถกลับด้านสีแดงออกมานะครับผม ด้านสีแดงมาใส่เลยแล้วก็พับแขนขึ้นมาแล้วก็จะได้ เสื้อ อ่า เสื้อดำแขนแดงหรือเสื้อแดงแขนดำ เฮ้ยเข้าท่าเลยนะ ชอบชอบ อืมตัวนี้โอเค โอเคเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะลอง จะกลับด้านให้ดูเลยนะครับผมนี่ฟังก์ชันการใช้งานใช้งานของเสื้อแบบนี้นะครับผมบางทีข้างในดำ เอ้ยข้างข้างนอกดำข้างในขาวเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนกลายเป็นเสื้อสีขาวแขน แขนพับดำมาได้นะครับผม ข้อดีของมันตรงนี้นะครับผม คือเราจะไม่ มันจะไม่ติดว่า เรา ตรงไหนมันไม่เป็นตะเข็บแบบเสื้อแบบบ้านเราอะนะแต่มันเป็นการเย็บซ่อนตะเข็บอย่างดีเพราะฉะนั้น เราสามารถใส่โดยที่แบบ เสื้อตัวนึงใส่ได้สองสีนะ อ๋อ งองอแล้วงอซ้ำซีซี ปับปับ นี่ก็ให้มัด ปับปับปะรับปับ ปับปับปะรับปับ เห็นไหมครับเสื้อดำเมื่อเมื่อครู่นี้นะครับผม คือเสื้อตัวเดียวเนี่ยใส่ได้สองงาน นะครับผมคือบางทีไปงานศพไปงานอะไรก็พลิก เป็นเสื้อดำได้นะครับผม จริงๆแล้ว บางชาติหรือคนบางกลุ่มเขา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 ไม่ได้แคร์เรื่องสีว่าเป็นมงคลไม่มงคลบ้านเราครับ มีขาวดำสมัยก่อนก็ไม่นั่นด้วยซ้ำไป ตรงนี้นะครับผมพับแขนเสื้อมานะครับ พับแขนเสื้อ เราก็จะได้เสื้อแดงนะครับผมขอบดำ แขนเสื้อดำ เห็นไหมครับ เสื้อตัวนี้นะครับผมเกิดไปแต่งไปงานแต่งงานเนี่ยพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง เป็นเสื้อสีแดง นะครับ ลงตัวเลย ตัวนี้มันราคา ยิ่งขายกัน บางร้านเจ็ดแปดร้อยนะครับผมอาจจะแพงเกิน ถูกกว่านั้นก็มีครับผมก็ หกร้อยก็แพงเกินช่วงลดเหลือห้าร้อยผมเจอร้านนี้แหละอยู่ที่สี่ร้อยกว่า ช่วงลดเหลือสามร้อยกว่าก็โอเคคว้าเลยนะ ถ้าถูกดีนะลงตัว โอเคเข้าท่า ใครสนใจนะครับผม Lazada มีขายร้านไหนไม่บอกครับผม ไม่ได้มาโฆษณา แค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลแค่นั้นเองครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้เดี๋ยวรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจกลับมาเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ